ฝันเห็นเตาไฟมีถ่านลุกแดง ทายว่าจะมีเคราะห์เกิดขึ้นภายในบ้าน หรือคนภายในครอบครัว แต่ถ้าเห็นเตาไฟ และเครื่องภาชนะหุงต้ม แต่ไม่เห็นถ่านไฟหรือเปลวไฟ ทายว่าจะได้สัตว์เลี้ยงมีคุณเข้ามาอยู่ในบ้าน นำโชคนำลาภมาให้นะคะ ช่วยเสริมดวง อย่าได้ไปทำร้ายหรือรังแกเขาเด็ดขาด เลขเสี่ยงโชคนะคะ เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดเก้า สี่เจ็ดแปด สี่ศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมินนะคะ มีเวลาช่วยไปกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ